ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะอยู่ในหัวข้อเรื่องอาการเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่เหมือนเดิมค่ะแต่จะเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งจุดห้า ก็คือหลักหนึ่งต่อหนึ่งและหลักหนึ่งต่อหนึ่งทั่วถึงค่ะ ก็เรามาดูโจทย์กันเลยนะคะจากโจทย์บอกว่าให้ เอ เอ็น เป็นจำนวนเลขฐานสองที่มี n หลัก และไม่มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ให้ บี เอ็น เป็นจำนวนเลขฐานสองหลักที่มี n หลักและไม่มีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งหรือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จงพิสูจน์ว่า บี เอ็น บวกหนึ่งเท่ากับ สอง เอ เอ็น สำหรับทุกจำนวนเต็ม n สำหรับทุกจำนวนเต็มบวก n ค่ะค่ะก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำ ก็คืออันดับแรกนะคะเราทราบอยู่แล้วว่าเลขฐานสอง n หลักค่ะมีจำจำนวนเป็นสองกำลัง n จำนวนค่ะก็เขียนเลยค่ะ เลข ฐานสอง n หลัก มีจำนวนเป็น สองกำลัง n จำนวน ค่ะและหลังจากนั้นนะคะเราจะกำหนดให้ค่ะเนื่องจากเขาให้เราพิสูจน์ว่า บี เอ็น บวกหนึ่งค่ะเท่ากับ สอง เอ เอ็น ดังนั้นเราจะกำหนดให้ก็คือให้ เอ่อ เอ็กซ์ เอ็น เป็นจำนวนเลขฐาน อ่า สอง n เป็นจำนวนเลขฐาน สอง n หลักนะคะ ก็คือให้ เอ็กซ์ เอ็น เป็นจำนวน เลข ฐานสอง n หลัก ค่ะ เราก็หลังจากนั้นก็จะได้อ่า จะได้ เอ เอ็น เท่ากับเราก็มาดูที่ เอ เอ็น นะคะ เอ เอ็น มันบอกว่าเป็นจำนวนเลขฐานสองที่มี n หลักและไม่มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แสดงว่าไม่มีจำนวนนี้ก็ เอ เอ็น จะเท่ากับ เอ็กซ์ เอ็น อ่าลบลบหนึ่งค่ะและ อีกตัวนึงก็คือ สอง เอ เอ็น จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ เอ็น ลบสอง และเรามาพิจารณาที่ บี เอ็น นะคะก็คือและ บี เอ็น จะเท่ากับเนื่องจากโจทย์บอกว่า บี เอ็น เป็นจำนวนเลขฐานสองที่มี n หลักและไม่มี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรือ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ก็จะได้ว่า บี เอ็น ก็คือ เอ็กซ์ เอ็น ลบสอง ค่ะ และ อ่า bn บวกหนึ่ง จะเท่ากับ x n บวกหนึ่งลบสองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาพิจารณา xn บวกหนึ่งนะคะ ก็จะได้ว่า พิจารณา xn บวกหนึ่ง ก็คือจากที่เราทราบนะคะ ก็คือ เลขฐาน สอง n หลักมีจำนวนเป็น สองกำลัง n จำนวนก็จะได้ว่า จาก xn จะเท่ากับ สองกำลัง n ก็คือจะได้ xn บวกหนึ่ง เท่ากับ สองกำลัง n บวกหนึ่ง ซึ่ง สองกำลัง n บวกหนึ่งนะคะ ก็คือ อ่า ก็คือ สอง ยกกำลัง หนึ่ง คูณกับ สอง ยกกำลัง n ซึ่ง สอง ยกกำลังหนึ่งนะคะ ก็คือมีค่าเท่ากับ สอง ก็คือ สอง คูณด้วย อ่า สองกำลัง n นะคะ ซึ่งเท่ากับ ก็คือเรามาเห็น เอ่อ เราจะเห็นได้ว่า สองกำลัง n นะคะ จะมีค่าเท่ากับ xn ค่ะ ก็จะได้ว่า สอง คูณอยู่กับ อ่า xn ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น ดังนั้น อ่า xn บวกหนึ่ง จะเท่ากับ สอง xn จะเท่ากับ สอง xn และเราก็มาพิจารณาที่ bn บวกหนึ่งกันนะคะ ก็คือจะได้ อ่า bn บวกหนึ่ง เท่ากับ ก็คือจากที่เรากำหนดให้นะคะ ก็คือ bn บวกหนึ่งอะค่ะ จะเท่ากับ x xn บวกหนึ่งลบ ลบด้วยสองค่ะ ก็คือ xn บวกหนึ่งลบสอง โดย เราทราบได้ว่า อ่า xn ตัวนี้ค่ะ xn บวกหนึ่งอะค่ะ มีค่าเท่ากับ สอง xn ค่ะ ก็จะได้ว่า bn บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ อ่า สอง xn ลบสอง ค่ะ ก็ อ่า นั่นคือ นั่นคือ อ่า สอง an จะเท่ากับ สอง xn ลบสอง ซึ่งเท่ากับ bn บวกหนึ่ง ซึ่งจากโจทย์มันให้เราพิสูจน์ว่า bn บวกหนึ่งอะค่ะ เท่ากับ สอง an ซึ่งเราจะเห็นว่าเท่ากันดังนั้น ดังนั้น bn บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง an ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับสำหรับแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า หลักหนึ่งต่อหนึ่งและหลักหนึ่งต่อหนึ่งทั่วถึงค่ะ